การใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัดและคุ้มค่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คาบเรียนวิทยาศาสตร์แสนสนุกในวันนี้ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับวิธีการประหยัดไฟของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อนๆกัน แต่ก่อนที่เราจะประหยัดไฟฟ้าภายในบ้านได้ เราก็ต้องมาทำความรู้จักเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราเสียก่อน ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอะไรได้บ้าง เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่า ประเภทการให้พลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน 1. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงสว่าง เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแสงสว่าง เพื่อนๆลองคิดซิว่า อะไรในบ้านของเพื่อนๆบ้าง ที่เปิดใช้งานจะกลายเป็นแสงสว่างได้ทันที ใช่แล้วค่ะ จะมีอะไรที่ให้แสงสว่างได้ ถ้าไม่ใช่หลอดไฟ ซึ่งภายในบ้านส่วนใหญ่ หลอดไฟที่ใช้จะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์มีทั้งแบบธรรมดา หรือที่ทั่วไปเรียกว่าหลอดนีออน จะมีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 18 วัตต์ 32 วัตต์ และ 36 วัตต์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหลอดด้วย เช่น หลอดยาว หรือหลอดกลม แบบ Compact Fluorescent หรือที่เรียกทั่วไปว่า หลอดตะเกียบ จะมีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 9 วัตต์ 11 วัตต์ 15 วัตต์ 18 วัตต์ และ 20 วัตต์ ขึ้นอยู่กับขนาดของหลอดไฟนั่นเอง 2. เครื่องใช้ไฟ 2. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อน เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อน เช่น เตาไฟฟ้ามีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 300 ถึง 1,500 วัตต์ เตารีดไฟฟ้ามีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 430 ถึง 1,600 วัตต์ หม้อหุงข้าวไฟฟ้ามีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 500 ถึง 1,000 วัตต์ กาต้มน้ำไฟฟ้ามีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 700 วัตต์ ซึ่งทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและขนาดของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกล เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกล เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล ซึ่งพลังงานกลก็คือพลังงานที่ทำให้วัตถุเกิดการหมุนหรือเกิดการเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนขนาดของวัตถุ หรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ เช่น พัดลมมีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 45-104 วัตต์ เครื่องปรับอากาศมีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 680 ถึง 3,300 วัตต์ เครื่องดูดฝุ่นมีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 625 ถึง 1,000 วัตต์ เครื่องซักผ้ามีขนาดกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 250 ถึง 2,000 วัตต์ 4. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียง มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะ ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง คำตอบก็คือ วิทยุนั่นเองค่ะ นอกจากวิทยุยังมีโทรศัพท์ เครื่องบันทึกเสียง และเครื่องขยายเสียงอีกด้วย โดยขนาดกำลังไฟฟ้าของเครื่องขยายเสียงจะมีมากที่สุด รองลงมาก็คือวิทยุ เครื่องบันทึกเสียง และโทรศัพท์ตามลำดับ แล้วเพื่อนๆ ได้สังเกตหรือไม่ว่า เจ้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนั้น มีกำลังไฟฟ้าไม่เท่ากัน ซึ่งกำลังไฟฟ้าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่มีผลต่อค่าไฟฟ้าภายในบ้านด้วย วันนี้พี่ยูเรนัสเลยมีวิธีคำนวณหน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนมาฝากกัน รับรองเลยว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด ตอนนี้พี่ยูเรนัสมารอแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับพี่ยูเรนัสกันเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับพี่ยูเรนัสกันนะครับ น้องๆ อยากรู้หรือไม่ครับว่าที่บ้านของน้องๆ จะใช้ไฟฟ้าไปกี่หน่วยต่อ1เดือน พี่ยูเรนัสมีวิธีคำนวณง่ายๆมาฝากครับ ก่อนที่จะทำการคำนวณ น้องๆ จะต้องรู้ข้อมูลเหล่านี้ก่อน 1. กำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะคำนวณ เช่น โทรทัศน์สี มีกำลังไฟฟ้า 110 วัตต์ 2. จำนวนชั่วโมงในการใช้ต่อ 1 วัน เช่น ดูทีวี 8 ชั่วโมงต่อ 1 วัน 3. จำนวนวันที่ใช้ต่อ 1 เดือน เช่น ดูทีวี 28 วันต่อ 1 เดือน หลังจากที่น้องๆ รู้ข้อมูลต่างๆ ที่ควรจะรู้เพื่อทำการคำนวณแล้ว เรามาเริ่มการคำนวณเลยครับ สูตรการคำนวณหน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนมีว่า หน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือน เท่ากับ ขนาดการใช้ไฟฟ้า คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ใช้ต่อวัน คูณด้วยจำนวนวันที่ใช้ต่อเดือน ทั้งหมดหารด้วย 1,000 การที่เราต้องนำจำนวน 1,000 มาหาร ก็เพื่อเปลี่ยนหน่วยจากวัตต์เป็นกิโลวัตต์นะครับน้องๆ น้องๆจำสูตรได้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาลองแทนค่าลงในสูตรกัน โดยตัวอย่างจากบ้านพี่ยูเรนัสเลยละกันครับ เครื่องปรับอากาศบ้านพี่ยูเรนัสมีขนาดกำลังไฟฟ้า 3,000 วัตต์ เปิดใช้เป็นเวลา 5 ชั่วโมงต่อ 1 วัน ติดต่อกัน 30 วัน หน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนของบ้านพี่ยูเรนัสจะเป็นเท่าไร นำข้อมูลที่ได้แทนค่าในสูตร ขนาดการใช้ไฟฟ้า คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ใช้ต่อวัน คูณด้วยจำนวนวันที่ใช้ต่อเดือน ทั้งหมดหารด้วย 1,000 จะได้ 3,000 คูณด้วย 5 คูณด้วย 30 ทั้งหมดหารด้วย 1,000 คำตอบก็คือ 450 หน่วยเป็นกิโลวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องปรับอากาศในบ้านของพี่ยูเรนัส จะมีหน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนเท่ากับ 450 กิโลวัตต์นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เมื่อเรารู้เรื่องหน่วยการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแล้ว เราก็จะสามารถประเมินการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างภายในบ้านได้ทันที ว่าประหยัดและคุ้มค่าหรือไม่
หลังจากที่เพื่อนๆได้เรียนรู้เรื่องการคำนวณหน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆจะต้องมาประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นแล้วนะคะ เพื่อนๆพอจะนึกออกหรือไม่ว่ามีวิธีไหนได้บ้างที่จะช่วยในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า วิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้าง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้มีดังนี้ค่ะ 1. ปิดสวิตช์ไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน 2. ควรตั้งโคมไฟที่โต๊ะทำงานหรือติดตั้งไฟเฉพาะจุดแทนการเปิดไฟทั้งห้องเพื่อทำงานจะทำให้ประหยัดไฟได้มากขึ้น 3. หากอากาศไม่ร้อนเกินไปควรเปิดพัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคาบเรียนการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและรู้คุณค่าเพื่อนๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลย ก่อนจากกันในวันนี้เรามาสรุปความรู้สักนิดหน่อยดีกว่า ประเภทการให้พลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านมีดังนี้ 1. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานแสงเช่นหลอดไฟ 2. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนเช่นเตาไฟฟ้ากาต้มน้ำเตารีด 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลเช่นเครื่องปรับอากาศเครื่องซักผ้าพัดลมเครื่องดูดฝุ่น 4. เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียงเช่นวิทยุโทรทัศน์เครื่องบันทึกเสียงเครื่องขยายเสียง การคำนวณหาหน่วยการใช้ไฟฟ้าต่อเดือนคำนวณได้จากสูตรขนาดการใช้ไฟฟ้าคูณจำนวนชั่วโมงที่ใช้ต่อวัน คูณจำนวนวันที่ใช้ต่อเดือนมีหน่วยเป็นวัตต์ทั้งหมดหารด้วย 1,000 วิธีง่ายๆในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า 1. ปิดสวิตช์ไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อเลิกใช้งาน 2. ควรตั้งโคมไฟที่โต๊ะทำงานหรือติดตั้งไฟเฉพาะจุดแทนการเปิดไฟทั้งห้องเพื่อทำงานจะทำให้ประหยัดไฟได้มากขึ้น 3. หากอากาศไม่ร้อนเกินไป ควรเปิดพัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ 4. ปิดตู้เย็นให้สนิททำความสะอาดภายในตู้เย็นและแผ่นระบายความร้อนหลังตู้เย็นอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ตู้เย็นไม่ต้องทำงานหนักเกินไปและประหยัดไฟ 5. หากไม่จำเป็นไม่ควรเปิดตู้เย็นบ่อยและไม่ควรนำของร้อนแช่ในตู้เย็นเพราะจะทำให้ตู้เย็นทำงานหนักกินไฟมากขึ้น 6. ดึงปลั๊กเตารีดออกก่อนการรีดเสื้อผ้าเสร็จ 7. ไม่ควรพรมน้ำจนเสื้อผ้าหมาดเวลารีดผ้าเพราะต้องใช้ความร้อนในการรีดมากขึ้นเสียพลังงานมากขึ้นเสียค่าไฟเพิ่มขึ้น 8. ไม่ควรปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินไปและไม่ควรเปิดโทรทัศน์ให้เสียงดังเกินความจำเป็นเพราะนอกจากจะเปลืองไฟยังทำให้อายุโทรทัศน์สั้นลงอีกด้วย 9. ไม่ควรเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวทิ้งไว้เพราะระบบอุ่นจะทำงานตลอดเวลาทำให้สิ้นเปลืองไฟเกินความจำเป็น สำหรับในคาบเรียนวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันดูนะคะว่าในคาบเรียนหน้าจะมีสาระดีๆอะไรรออยู่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ